ครับผมเห็น
ครับผม
เห็นว่าพี่เอกกี้เนี่ยมีเรื่องผีเด็กด้วย
หลังจากเรื่องเนี้ย
ครับ
แล้วก็เว้นระยะมาอีกหลายปีเหมือนกัน
ครับ
ผมมาเจอตอนนั้นผมไปถ่ายคอนเทนต์กับนันเน็กนะครับแล้วก็ช่วงเวลาเดิมเลย คือหลังจากที่เราไปถ่ายคอนเทนต์อะไรเรียบร้อยแล้วก็ขับรถกลับมาที่โรงแรม อืม แล้วทุกคนก็สูบยาอยู่ข้างล่าง
ครับ
อ่า
อืม
ครับผม
ผมก็เป็นน้องนะ
ฮะ
ก็ถูกใช้เฮ้ยขึ้นไปเปิดแอร์หน่อย อ่ะผมก็รับคีย์การ์ดมาเสร็จปุ๊บขึ้นโรงแรมโรงแรมมันเป็นโรงแรมเหมือนในยุค เก้าสิบ นะครับที่
เก่าๆหน่อย
มันเป็นวนๆแล้ว
ครับ
ชะโงกลงไปตรงระเบียงมันจะเห็น ชั้นหนึ่งอะครับ
อ๋อ ครับ
อ่าเก่าไหมก็ไม่ได้ถึงกับโทรมมากนะครับเออเราก็นอนในโรงแรมที่
ครับ
ดีพอสมควรเลยในจังหวัดอะไรเงี้ย
ครับ
วันนั้นผมก็ขึ้นลิฟต์มาผมนอนอยู่ชั้นห้า พอ ออกจากลิฟต์มาปุ๊บผมก็มาเปิดประตูห้องเอาไว้เพราะว่ารอพี่คนนึงเพราะผมนอนกับพี่คนนึง
ครับผม
ซึ่งอีตัวเนี้ยกลัวผีโคตรๆกลัวผีมากผมก็เปิดประตูทิ้งไว้เผื่อเขาเดินตามขึ้นมาไงผมก็
ครับ
เปิดแอร์ ทำจัดของอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเตรียมตัวอาบน้ำและนอนพักแล้ว
ครับผม
ตอนผมเก็บของอยู่สักพักหางตาผมแวบไป
อืม
เห็น เด็ก
อุ๊ย
ยืนอยู่หน้าประตู
เออ
อืม แบบหน้าโผล่มาอย่างเงี้ย
ชะโงกมาดูเราเนี่ย
ใช่เฮ้ยเด็กแปลกๆแล้ว
แปลก ๆ แล้ว
<laughs> แปลกๆละ
แข็งเลย
<chuckles> เอ๊
มันไม่น่าใช่คนละเด็ก
เนี่ย
จริงฮะ
ที่ไหนวะมึงจะมายืนหน้าห้องคนอื่นตอนตีสามพ่อแม่มึงอยู่ไหนเนี่ยไม่ดูแลเลย
จริง เออ
มาคิดในใจอีไม่น่าใช่แล้วกั้นใจเลย ฮึ น้อง ไอ้น้อง
เออ
สักพักหนึ่ง
ครับ
เด็กมันก็โผล่ตัวออกมา แล้วก็เดินผ่านห้องผมจำได้เลยผมจำได้เลยใส่เสื้อเบนเทน
อื้อฮือ
ใส่เสื้อเบนเทนเดินผ่านหน้าห้องผมอะ
ปื๊ด Ben Ten ด้วย
เบนเทน
ผมแบบ ไอ้แปลกๆไว้เด็กหลงเปล่าวะ ไอเราก็แบบใจดีสู้เสือนะ เดินไปที่หน้าประตู แต่อีกใจหนึ่งคิด ไม่โจรก็ผีอ่ะมีสองอย่าง
อ่า
อืม ตอนผมออกไปหน้าประตูใช่ไหมผมก็ ดูก่อน ทางนี้แม่งมีคนไหม เพราะกลัวออกไปปุ๊บแม่งฟาดปุ๊บ
เรียบร้อย
สลบเลยอ่ะเราก็ระวังตัว ไม่มีใคร ผมก็วิ่งพรวดออกไปเลย
ครับ
ชะโงกดู
ฟึบ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเสียงปิดประตูก็ไม่มี เสียงปิดประตู ฝั่งนู้นซึ่งเด็กมันเดินไปทางนี้เราก็ดูแต่ฝั่งนี้ มันเป็นทางวน
อ๋อ
ดู ไม่มีใครเลยว่ะ ไม่ได้ยินเสียงปิดประตูด้วย
โล่ง
แล้วแหมขนลุกอีกแล้ว
ขนลุกอีกแล้ว
สองดอกแล้ว
แล้ว อะไรวะ
เออ
สักพักหนึ่ง น้าน้าเน็กกับอ่าพี่คนหนึ่งขึ้นมาบนลิฟต์พอดีลิฟต์เปิด เขาก็ถาม เฮ้ยทำไรอ่ะ
อ่า
ผมบอกว่ากูเห็นเด็ก เดินผ่านหน้าห้อง ก็เลยวิ่งออกมาดู แต่ไม่เจอใคร ประสาท
โอ้แกกลัวอยู่แล้วด้วย
ประสาทเสียไปเลยอ่ะเออ
<laughs> ยิ่งกลัวอยู่แล้วอ่ะ
<chuckles>
แบบกรี๊ดแตกไปเลยประสาทเสียไปเลยอ่ะคือแบบกูจะกลับกรุงเทพเลยอ่ะ
โอ้โฮ
ผมแบบว่ากลับไม่ได้กลับไม่ได้ตอนนี้เออกลับกลับไม่ได้มันตีสามแล้วมึงจะกลับยังไงเออ
ต้องทำงานก่อน ค่ะโอ
คือนั่งเครื่องมาแล้วมึงจะขับรถกลับเอารถไหนกลับ
้ อ่าใช่
มึงจะนั่งรถทัวร์เหรอ
ครับ
เวลานี้ใครจะไปส่งมึง
ครับ
เราก็แบบ เอาวะมา นอน สักพัก ทุกคนก็เตรียมตัวเชื่อไหมคืนคืนนั้นน่ะ อีพี่ที่กลับมาพร้อมผมอ่ะ
ครับ
ผมอาบน้ำอยู่แม่งเข้ามาแปรงฟันด้วย
อยู่ด้วยเลยเออ
เอออยู่อยู่ด้วย
ครับ
แล้วก็มันไม่อาบน้ำเลยเพราะว่าถ้ามันอาบน้ำมันต้องอยู่คนเดียว
อ่า
ไม่อาบน้ำ แม่ง
อืม
นอนห่มห่มเลยห่มคลุมโปงแล้วก็โอ้โหพระเครื่องอะไรมาเต็มเตียงไปหมด
อื้อฮือ
โทรห้องมันเงียบไหมครับแล้วโทรศัพท์ผมอะวางไว้อยู่ตรงกลางห้องเลย
ครับ
พักๆโทรศัพท์ดังเป้งขึ้นมาผมแบบฮัลโหล นาเน็กโทรมา เฮ้ยมึง พี่ว่าเรามานอนรวมกันไหม
อื
<laughs>
ม หรือน้าเน็กโดนด้วยเหรอครับ?
ไม่รู้เหมือนกันแต่
แต่เรียกรวมแล้ว
เรียกเรียกรวมพลละ
อ่า
ครับ
ว่าเฮ้ย พี่ว่า มานอนรวมกันดีกว่า
อ่า
ครับ
เออเผื่อนอนคุยกัน
อื
อ่า
ม ครับ
อืม
<laughs> เป็นสิ่งที่ดีครับ
น่าจะมีมีอะไรแปลก ๆ ห้องน้าเน็กแน่เลยนะครับ
ใช่ ผมก็เลยแบบอ่าโอเคสุดท้ายก็เลยยกพวกกันไปนอนห้องเขา
ครับ
ครับ
แต่ก็ยังคงสงสัยอยู่ว่า ไอเด็กนี่ เป็นใคร